الله أكبر الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้อง ทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยในรายการสนทนาภาษาฮัจญ์ กับบริษัทดาน่ากรุ๊ปทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาติมทีวี ซึ่งเป็นประจำทุกวันพุธ แต่เราหยุดกันมา 2-3 พุธที่ผ่านมาเนื่องจากว่า เราจะต้องระดม การโปรโมทในเรื่องของ บางกอกฮาลาล Look Forward ที่ผ่านมา ก็อัลฮัมดุลิลละห์ทุกอย่างก็เรียบร้อยมาเกี่ยวกับเรื่องของงานบางกอกฮาลาล ก็ซึ่งเป็นที่ยอมรับ ของผู้คนทั้งหลายนะครับที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ครับพี่น้องครับเราได้รับเกียรติจาก ท่านร้อยตำรวจเอกพรชัยวายศิลป์หรือผู้กองฟารุกของเรา ประธาน กรรมการมูลนิธิศรัทธาชน เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการ กับ บริษัทดาน่ากรุ๊ปในเรื่องของการสนทนาภาษาฮัจญ์หรือมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกิจการของฮัจญ์ขอให้ท่านผู้กองได้ ทักทายพบกับพี่น้องทางบ้านครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ แหมวันนี้ถือว่า ดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้มา พูดคุยกับอาจารย์ภักดีในฐานะที่ผู้ช่ำชองหรือว่าผู้ชำนาญการ นะครับในเรื่องการประกอบกิจการฮัจญ์เนี่ย นะครับที่ให้ความบริการกับพี่น้องในการพาพี่น้องไปทำฮัจญ์และก็อุมเราะห์ ก็มีหลายเรื่องที่อยากจะพูดคุยสอบถามนะครับในทางกิจการฮัจญ์เนี่ยอาจารย์มันเหนื่อยมันยากหรือมันรู้สึกเป็นไงบ้างอาจารย์มีคนหลายคนไม่บอกว่าต้องระวังนะทำเนี่ย
ครับ
วันนั้นอาจารย์ตอนนี้บอกว่า ตอนที่จะกลับที่มาแกบอกว่าเป็นไงอาจารย์รู้สึกยังไงมัน
ก็บอกว่าทำต้องระวังให้มากเรื่องของฮัจญ์เนี่ยนะฮะมันมีอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าฮัจญ์เนี่ย ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการจัดบริการฮัจญ์เนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจ
ครับ
มันไม่ใช่ธุรกิจนะถ้าใครคิดว่าฮัจญ์เป็นธุรกิจก็ผมว่ารายไหนรายนั้นนะ ธุรกิจมันเป็นเรื่องของ การ มันไม่ใช่ธุรกิจแต่มันคล้ายๆกับธุรกิจแต่ว่าเป้าหมายของมันเนี่ยมันก็คือการที่จะต้องได้มารับผิดชอบใครที่เป็นบริษัทจัดบริการฮัจญ์เนี่ยหรือโต๊ะแซ่ที่เรารู้จักกันในนามอดีตเนี่ยก็คือว่า
อืม
คนที่มาอาสารับผิดชอบนำพี่น้องไปทำพิธีอันสำคัญของเขาซึ่งมันต่างกันกับการพาไปทัวร์ ยุโรปหรือทัวร์ไปเกาหลีฮ่องกงมันจะต่างกัน
ครับ
การไปฮัจญ์นี่ก็คือการนำเขาไป ต้องรับผิดชอบเขาในเรื่องของการที่จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ด้วย
ครับ
และซึ่ง ถ้าเรียกว่าคนฮัจญีคือลูกค้าเนี่ยมันก็จะเป็นลูกค้าที่ต่างกันกับลูกค้าทัวร์
อืม
คนฮัจญีเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันจะมีอะไรที่แบบ ซ่อนอยู่กับความเป็น คนฮัจญ์ว่าเขาเนี่ยจะต้องได้เป็นคนที่อัลเลาะห์ได้เรียกเขาไปทำฮัจญ์เขาเป็นคนมีสตังค์เพราะฮัจญ์เนี่ยมันต้องคนมีความสามารถมีตังค์เขาสามารถจะจ่ายเงินแล้วก็ไปฮัจญ์ได้มันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งกับ การถึงบอกว่ามันไม่ใช่ธุรกิจและมันไม่ใช่ทัวร์มันเป็นอะไรที่ ถ้าใครสัมผัสแล้วจะรู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องง่าย กับการที่จะจัดการให้สมบูรณ์ไปตามองค์คาพยพหรือบริบทต่างๆของฮัจญ์ได้
เห็นได้ข่าวว่าทุกครั้งเวลาเดินทางไปเนี่ยมักจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อันนี้มันผมถามที่ว่าเหนื่อยไหมที่หมายถึงว่า
ครับ
มันท้อไหมมันในเมื่อมันอุปสรรคแล้วมันเกิดขึ้นกันทุกครั้งที่เดินทางแต่เราก็ต้องเป็นไงฮะต้องแก้มัน
ผมกับทีมงานนักวิชาการเนี่ย จน แล้วไม่ใช่ของบริษัทดาน่ากรุ๊ปอย่างเดียวนะเรื่องของฮัจญ์เนี่ย ทุกคนถ้าอยู่ในวงการนี้จริงๆจะรู้ว่าปัญหาของฮัจญ์เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่รู้จักจบสิ้น
อืม
สมมุติว่ามีปัญหานี้ในปีนี้เราก็แก้เรื่องดักทางได้ มันก็จะมีปัญหาใหม่ออกมาอีกแล้วมันจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆ
มีหาใหม่มาอีก เออ
ก็ ท่านผู้กองลองคิดดูเป็นปัญหาแม้กระทั่งว่า2 ปีที่ผ่านมา ไปไม่ได้เลย
ครับ
นี่คือปัญหาเหมือนกันนะ
เออ
เนี่ยนี่คือฮัจญ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีปัญหาตลอด แล้วก็แม้กระทั่งในขณะที่ ได้เดินทางไปแล้วเนี่ย มันอะไรจะเกิด มันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลากับเรื่องตรงนี้เนี่ย
ปัญหาเป็นปัญหาเฉพาะหน้านะอาจารย์นะ
กับเป็นปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่าฮัจญ์เนี่ยมันเป็นงานสนามแล้วมันเป็นงานที่มันไม่ตายตัวนะถ้า
ต้องแก้กันจะ
ที่ผมบอกมันไม่ใช่ธุรกิจเนี่ยตรงที่ว่าถ้าผู้กองทำธุรกิจเนี่ยสามารถจะกำหนดได้ว่าโอเคเรื่องตรงนี้เรื่องที่พักเป็นอย่างนี้ราคาเท่านี้ ไปวันนี้อะไรเท่านี้
อืม
ฮัจญ์กำหนดไม่ได้นะ
เออครับ
จะกำหนดให้มันชัดเจนไม่ได้ตอนนี้ หลายบริษัทกำลังปวดหัวอยู่ยังไม่สามารถที่จะกำหนดยังรู้ได้ว่าค่าที่พักที่มาดีนะเท่าไหร่ค่าที่พักที่มากาเท่าไหร่
ครับ
ยังไม่สามารถจะรู้ได้ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆในป่านนี้เขารู้แล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่ นอกจากพอเรากำหนดอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องรอสิรอเหมือนกับรอใบบุญรอบุญกันอย่างเดียวอยู่ได้กับการขอดุอาอย่างเดียวว่าขอดุอาต่ออัลเลาะห์ว่าอย่าให้ มีปัญหาเลยให้พุทธญาติเราได้ฮัจญ์ดีมับรูดด้วยเถิดอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อยู่กันได้ด้วยอย่างนี้เพราะว่าจะกำหนดอะไรเจ๊ๆมันไม่ได้เราดักทางตรงนี้ไว้มันก็เป็นจนพูดกันในหมู่บริษัทผมเนี่ยบริษัทดาน่าเนี่ยนะแม้กระทั่งอาจารย์อามิน เหมเสริมเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเราทำมาเนี่ยนะเพราะด้วยความตั้งใจจริงว่าอยากจะให้การจัดการฮัจญ์เนี่ยมันสมบูรณ์มันเรียบร้อยมันเป็นไปตามที่เราต้องการไว้ เราบอกว่าอาจารย์เมียนบอกว่าโอ้โหเราล้มไม่ซ้ำท่าสักปีหนึ่งปีนี้มีปัญหานี้
<chuckles> มีปัญหานี้อันนี้ปัญหาใหม่แล้ว
เอากาว่าเอาปีนี้ปัญหาใหม่มาอีกแล้ว
ครับ
นี่คือสิ่งที่การจัดการ
อาจารย์นะผมนี่เคยจัดทีนะ
นะฮะ
<chuckles> ผมใช้คำว่ารอฮาทาเว่นเนี่ยอาจารย์ จัดไปอุมเราะห์เดือนรอมฎอนเนี่ยอาจารย์โอ้โห เข็ดเลยตั้งนั้นมาก็
ครับ
เลิกเลยอาจารย์ไม่
ก็เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คน
<chuckles>
<laughs> ก็ได้คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า คนนอกก็เอ้ยดูเหมือนดีนะ
เออ
ได้เอาคนไปทำฮัจญีตัวเองก็ได้ไปด้วยแล้วก็อาจจะมีลูกหลานจบมา
อืม
จากอาหรับก็โอเคเอามาทำ
ครับ
ผมว่า บางทีถ้าใครนึกเป็นเรื่องอย่างนี้นะผิดเลยคิดผิดเลย
ต้องตั้งใจว่าจะทำใช่ไหมอาจารย์
มันไม่ใช่งานอดิเรก
อืม
มันไม่ใช่เรื่องสนุกมันเป็นเรื่องที่มันจะต้องรับผิดชอบอะไรอะไรต่างๆและโดยเฉพาะยิ่ง
อืม
ปีนี้เนี่ย มันเริ่มมาทุกปีแหละอะไรอะไรมันจะ ทางรัฐบาลซาอุดีก็เปลี่ยนระบบอะไรต่างๆมา
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งอย่างนี้ผู้กอง ฮัจญ์ไอโครงสร้างฮัจญ์ไทยเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มัน ผม จะเทียบให้เพื่อเข้าใจง่ายว่าฮัจญ์เนี่ยฮัจญ์การจัดบริการฮัจญ์หรือกิจการฮัจญ์ของประเทศไทยเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับหนึ่ง รัฐบาลไทย
อืม
สอง รัฐบาลซาอุดีด้วยซาอุดีเขาจะออกระเบียบอะไรมามันต้องฟังเขาด้วยนะฮะ
อ๋อ ครับ
สาม รัฐบาลไทยก็โดย กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองมีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ชัดเจนเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์มาชัดเจนตรงนี้จะเป็นมีท่านอธิบดีกรมการปกครองเป็นเลขาธิการคอยกำหนดนโยบายอะไรต่างๆต้องผ่านตรงนี้
อ๋อ
นะครับ
อาจารย์ฮะคืออย่างนี้
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ในอดีตเนี่ยเราขึ้นอยู่กับกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหม
ครับ
กรมศาสนานะครับ
ครับ
แล้วก็มาตอนหลังนี่มีการมาเปลี่ยนแปลงมาเป็นของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ครับ
อาจารย์คิดว่าเป็นไงมันคล่องตัวขึ้นไหมหรือว่ามีปัญยังมีอุปสรรคอยู่หรือไม่อาจารย์อันเนี้ย
ครับ
<laughs> พอจะพูดได้ใช่ไหมอาจารย์
พูดกันอย่างไม่ต้องแปลนะ
<laughs>
พูดกันอย่างไม่ต้องแปล มันก็ เหมือนกัน มันก็เหมือนกันก็คือตรงที่ว่าอย่างนี้
อ๋อ
มันอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็คือเป็นการ ฮัจญ์เนี่ยกิจการฮัจญ์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ กรมการปกครองตอนนั้นกรมการศาสนาอันนี้มากรมการปกครอง
ครับ อืม
แล้วมีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์มันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างที่มันเป็นโครงสร้างที่ รัฐบาลไทยเป็นคนกำหนด
ครับ
ว่าจะต้องเป็นอย่างไรยังไงยังไงซึ่งบางอย่างเนี่ย นี่มันก็ดีว่าเขากำหนดมาให้เป็นระเบียบเพราะคนหมู่มากเนี่ยต้องให้มันถ้าปล่อยไปไม่มีระเบียบไม่มีอะไรมันก็จะเละเทะกันไปแต่ว่าบางครั้งในความเป็นระเบียบตรงนั้นที่ต้องการจะให้ดีเนี่ยมันก็เหมือนไป คณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยเราพูดกันว่ามันไม่ใช่ส่งเสริมอะมันเหมือนกับมาควบคุมกิจการฮัจญ์ <laughs> มาควบคุมพวกเราว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
อืมเราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเขาสิอาจารย์
และ ต้องทำตามต้องทำตามผิดไม่ได้เลย
โอ้
นี่ปีที่แล้วมีคนทำผิดระเบียบนี่เขา ให้หยุดใบอนุญาตอะไรอะไรต่างๆเขาถือว่าผิดระเบียบ
อืม เข้มงวดขึ้นอาจารย์
มันถ้าระเบียบวางไว้แล้วมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น
ครับ
นะครับก็นี่แหละมันเป็นอะไรที่เราก็ มีเรื่องคาใจกันอยู่หลายเรื่อง
อืม
คือแต่มันเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของ พระราชบัญญัติแล้วมันเป็นโครงสร้างที่ต้อง ผู้ประกอบการหรือพวกเราเนี่ยต้องปฏิบัติตามด้วย
อืม
อย่างเช่นว่า เคย ระเบียบอันนี้มีมาหลายปีแล้วมันเป็นกฎกระทรวง ที่เป็นมติครม.สมนะฮะเป็นมติครม.ที่ว่าบอกว่าการขนส่งผู้โดยสารการขนส่งฮัจญ์เนี่ยผ
อืม
ู้โดยสารที่เดินทางประกอบด้วยฮัจญ์เนี่ยต้องเป็น ข้อความมันก็ว่าต้องเป็นสายการบินไทยเท่านั้น
โอ้
เพราะถือว่าตอนนั้นสายการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติ
อืม
ก็ต้องเดินทางโดยสายการบินแห่งชาติเท่านั้น
ในระยะแรกรู้สึกจะมองว่าเอ๊ะเป็นการดีอาจารย์ใช่ไหม
ดูดี
อาเหมือนว่ามันคล่องตัวขึ้นอะไรต่างๆเออ
ดูดี สายการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติเป็นสายการบินที่มีบริการดี
อืมแล้วก็แล้วถึงขณะนี้คิดว่าอาจารย์มองว่ายังไงครับ
ไอ้ที่ว่าดีก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกมาที่ไม่ดีก็คือว่า ราคาครับผู้กอง
อ๋อ
ราคาเพราะอะไรที่มันเป็นไม่มีคู่แข่งเนี่ย
อืม
มันเป็นเจ้าเดียวเนี่ย
ครับ
มันเหมือนล็อกสเปคเหมือนล็อกสเปคเลย
<chuckles> ราคาก็จะสูงสิอาจารย์
เขาจะทำยังไงก็ได้ราคาเขาแล้วแต่เขาจะกำหนด
โอ้ อื ม
ก็ทำให้
ก็จะทำให้ค่าบริการของพี่น้อง
ตรงนี้มันก็มาเป็นภาระ
สูงขึ้น เออ
ไม่ใช่ภาระของบริษัทนะเป็นภาระของคนยีเพราะแพงมาเราก็แพงไป
ครับ อืม ครับ
คนยีก็ต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินแพง
เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวนี้ทำไมดูมันสูงขึ้นเอ๊ะแต่ก่อนเราไปแค่ไม่
ไม่มีลดสักปีนึงมีแต่ขึ้นทุกปี
ครับ
ขึ้นทุกปีนี่ผมยังไม่รู้ว่าจะกี่
อืม คนก็จะมองเข้าใจผิดคิดว่าเอ๊ะบริษัท Dana Group นี่คงจะ
นั่นแหละก็จะมองไปอย่างนั้น
นะ เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ มันมีเรื่องที่เราก็คาใจอยู่ ก็บางครั้งก็อยากจะพูด มันมีอย่างนี้ มันเป็นระเบียบปฏิบัติของระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลซาอุดีเนี่ยเวลาถึงใกล้ๆจะ เทศกาลฮัจญ์เนี่ยเขาก็จะเชิญผู้แทน
ครับ
ฮัจญ์ทางการของทุกประเทศเนี่ยไปประชุมเพื่อไปทราบไปรับนโยบายว่า
อืม
ปีนี้เช่นประเทศไทยปีนี้จะได้เท่าไหร่จะได้จำนวนฮัจญีเท่าไหร่โควต้าของประเทศไทยเท่าไหร่ มีปัญหาปีที่แล้วอะไรบ้างแล้วก็ปีนี้จะต้องยังไงยังไงระเบียบเขาก็จะไปวางไว้
ครับ
มันมีระเบียบอยู่ข้อหนึ่งก็เป็นเรื่องเหมือนดี
อืม
มันก็ดีนะเขาก็ไอ้
ครับ
สำนักงานส่งเสริมกิจการฮัจญ์ก็เอามาประกาศเอามาโปรโมทเป็นเหมือนกับเป็นผลงานว่าปีนี้ดีมากที่รัฐบาลซาอุดีลดค่าธรรมเนียม มีนาอาราฟะห์ลดค่าใช้จ่ายมีนาอาราฟะห์
ครับ แล้วก็
ลดไป 2,000 กว่าริยัลนะก็บอก
อืม ก็หลายหลายสตางค์อยู่นะ
20,000 ดูเหมือนดีนะ
ครับเออแล้วก็
เขากรมก็ประกาศจังเลยว่าลดคนฮัจญีก็ดีใจว่าปีนี้ลดแล้ว
อา
แต่ในขณะเดียวกันก็ กรมก็พูดไม่หมดว่าค่าบ้านเนี่ยมันขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่ง
อามันขึ้นอย่างอื่นไอ้นี่ลดใช่ไหมอาจารย์
จะ ค่าบ้านภาษี
<chuckles>
ค่าแวต 15% อะไรต่ออะไรขึ้นไป
อ๋อ
ค่าจ่ายแพงหมด
ครับ
โดยเฉพาะค่าบ้านคือปัจจัยของฮัจญ์เนี่ยที่มันจะทำให้ต้นทุนแพงหรือสูง
คือที่พักอาศัย
ก็คือที่พักอาศัยกับตั๋วเครื่องบิน
อืม ครับ
ตั๋วเครื่องบินเราก็โดนละ
ไอ้เรื่องอาหารการกินไม่เท่าไรนะยังพอ
มันก็จะมันจะอยู่ประมาณอาจจะแพงขึ้นบ้างหน่อยแต่ว่ามันก็พอ
อืม
ไม่สะดุ้งเท่าไหร่แต่มาสะดุ้งมากเรื่องเครื่องบิน
ครับ ก็ที่พักโอ้
กับ ที่พัก
ครับ
ตอนนี้ที่พักเนี่ยนอกจาก แพงแล้วเนี่ย
อืม
รู้แล้วว่าแพงแล้วเนี่ย บางบริษัทยังจองที่พักไม่ได้เลย
อืม
เพราะมันไม่มีที่เนื่องจากว่า
มัน
demand กับ supply ปีนี้มันไอ้นั่นมาก
คนไปเยอะมากนะ
คนมันไปกันเยอะมากอย่างประเทศไทยเมื่อปีที่ผ่านก่อนเนี่ยก่อนจากปีนี้เนี่ยเราเคยได้โควต้าแค่ 8,000 5,800 5,800 แล้วยังไปไม่ครบอีก
ครับ อืม
ก็ทั่วประเทศทั่วโลกก็เหมือนกันก็ได้โควต้าที่เขาลดจำกัดไว้ แต่ปีนี้เปิดหมดคนไทยกลับไปอยู่ในโควต้าเดิมคือ 13,000 ประเทศอื่นๆอินโดนีเซียก็เป็น
ครับ
300,000
ต่างคนก็ต่างเปิดนะจ๊ะ
เปิดหมดเลยเพราะงั้น แล้วมันก็จะทะลักเข้ามา
ที่ ความต้องการของที่พักมันก็จะไม่พอสิจ๊ะ
มันก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
มันเป็นโอกาสดีของผู้ประกอบการทางโน้น
<chuckles>
ขึ้นราคา
อืม
บ้านพักโรงแรมที่มาดีนะที่มักกะเนี่ย มันไม่ มันเกินกว่าเท่าตัวหนึ่งอะ
โอ้โฮ
แพงขึ้นไปนะ
แม่
เนี่ยและอย่างเงี้ย ผมว่ากรมการปกครองก็น่าจะช่วยผู้ประกอบการบ้างว่าช่วยประกาศบ้างว่า
<chuckles>
ได้ลดไอ้นู่นมาก็จริงอยู่แต่ค่าบ้านมันแพงขึ้นนะค่าแวตมันแพงขึ้นนะ
ครับ อืม
ค่าเครื่องบินก็แพงนะ
ครับ
ตอนนี้ การบินไทยประกาศละเรื่องเที่ยวบินว่าเท่าไหร่แต่นี้ว่ามันมีระเบียบอยู่ว่าการขนส่งเนี่ยมันจะต้องเป็นไปในระหว่างสายการบินแห่งชาติของระหว่างชาติทั้งสองชาติก็คือประเทศไทยกับซาอุดี
ครับ
ซาอุดีเขาก็ใช้ซาอุดีแอร์ไลน์
อ๋อ
ตอนนี้ ซาอุดีแอร์ไลน์ยังไม่ให้ราคามาเลยว่าจะเท่าไหร่
ยังไม่ให้ราคาโอ้ดี
แล้วก็เป็นอะไรที่ท่านผู้ก็บอกมา
ทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถที่จะตั้งราคา
สมมติว่าปีที่แล้ว 50,000 กว่าปีนี้อาจจะบอก 60,000 กว่าเราก็ต้อง
เออ
60,000 กว่า
ครับ
นี่คือ เป็นอะไรที่ผมบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดเราปลดล็อก กฎกระทรวงหรือคณะกฎของครม.
มติครม.เนี่ยนะ
ได้ว่า เปิดให้ว่าให้ผู้ประกอบการมีเสรีที่จะใช้สายการบินอื่นก็ได้เนี่ย ป่านนี้เราจองได้หมดละ
อ๋อ
เรารู้ราคาละเพราะตอนนี้มันเป็นโอกาสดีเครื่องบินไทยอินเตอร์ก็บินทุกวันละเกือบทุกวัน ซาอุดิแอร์ไลน์บินทุกวันอย่างเงี้ยเราสามารถจะจองได้แล้วเราก็จะได้เที่ยวบินที่ถูกเอาให้มันว่าให้มันแพงกับอุมเราะห์ด้วยเอาอุมเราะห์ 30,000 ให้มันเอาให้มัน 40,000 เอา
ครับ
40,000 ก็ยังถูกกว่า ตอนนี้เราก็ทำไม่ได้เพราะ
อืม
มันไปติดชะงักอยู่ว่าต้องบินด้วยสายการบินแห่งชาติแล้วก็ต้องเป็น
ครับ ของเขา
charter flight
ต้องรอเขาประกาศราคา อืม
นอกจากยังประกาศราคาไม่ได้แล้วปีนี้เนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับกับพี่น้องที่จะเดินทางไปประกอบฮัจญ์กับบริษัทดานากรุ๊ปเนี่ย เรายังไม่สามารถจะ ยืนยันวันที่ชัดเจนได้เพียงแต่ว่ากรมการปกครองเนี่ยโดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยกำหนดเอาไว้ขอไปทางซาอุดีว่าจะบินตั้ง
อืม
บินช่วงสุดท้ายเนี่ยนะ
ครับ
ช่วงแรกที่ก็บินจากหาดใหญ่โอเครู้วันแล้วกำหนดวันเรียบร้อยจับฉลากเรียบร้อยแล้วการบินไทยก็จะรับผิดชอบตรงนั้นอยู่แต่นี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนของซาอุดีอาไลน์ที่จะบินที่กรุงเทพ ซึ่งกำหนดไว้ทาง คณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์โดยที่กรมการปกครองเนี่ยกำหนดไปแล้วขอไปทางซาอุดีแล้วว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะบินตั้งแต่วันที่ 19 20 21 22 มิถุนายนนะฮะแล้วก็คนที่เดินทาง
ครับ
19 ก็จะกลับวันที่ 27 27 แล้วก็คน 20 ก็ 28 29 30 กรกฎาคม นี่คือวันกลับก็กำหนดไว้แล้วล่ะจริงๆแล้วทางกรมการคณะกรรมการก็กำหนดไว้ชัดเจน
แต่เวลาอาจจะเปลี่ยน
แต่ทางซาอุดียังไม่ได้ confirm มา
อ๋อ ครับ
ว่าจะได้สล็อตตามนี้ไหม
อืม
ก็ตามปกติเนี่ยน่าจะได้แต่มันก็ยังไม่ได้เราก็ยังประกาศชัดเจนว่ามันต้องเป็นวันนั้นวันนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็ทำให้
อืม อันนี้ความจริงต้องชี้แจงให้พี่น้องที่จะไปเนี่ยต้อง
ก็นี่ไงกำลังจะชี้แจงว่าพี่น้องที่จะเดินทางไปกับบริษัทดานกรุ๊ปกับ
ถึงบริษัทอื่นทั่วหมดอะทั้งทุกบริษัทเลยนะ
หรือทั้งกลุ่มที่จะบินจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยวันก็ยังเป็นอย่างที่ว่าอยู่แต่ว่า
อืม
โดย period ที่บอกไว้นะ19 20 21 22 เพราะงั้น
ครับ
บางคนเขาก็บริษัทเขาก็พูดไปคือพูดแบบไม่รับผิดชอบนะก็พูดได้แต่ว่าเราผมก็จะพูดให้ชัดเจนนะผมไม่พูดนะบางคนบอกเอ้าไอ้บริษัทมันก็กำหนดวันแล้วล่ะวันที่22นู่นอันนั้นเฮ้ยผมบอกว่ากำหนดยังไงสล็อตยังไม่ได้มาเลย
<chuckles> อืม
อย่างเงี้ย
นี่ปัญหาที่หนักอกนะอาจารย์มาเนี่ยนะ
ของผมเนี่ยมันมีว่ากำหนดแต่ตอนนี้ก็กำหนดแล้วเรื่องวันฉีดวัคซีน
อ๋อ
เราต้องฉีดวัคซีนไข้การล้างแอน
ครับ
วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
อ๋ออาจารย์ฉีดเมื่อไหร่เนี่ย
3สายพันธุ์ ของผมเนี่ยคือของที่จะฉีดกันที่กองเก้าบ้านเราเรียกว่ากองเก้าแล้วกันศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามที่กองเก้าเนี่ย
ครับ
โดยกรมควบคุมโรคติดต่อกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะมาฉีดที่นั่น
อืม
แต่บริษัทดานากรุ๊ปเนี่ยเรามีนโยบายอย่างนี้มานานแล้วว่า ขณะที่เขาไปฉีดกันที่กองเก้าเนี่ยของบริษัทดานากรุ๊ปเนี่ยเราจะขอพิเศษขออนุญาตจากกระทรวงว่าเราขอมาฉีดที่บริษัทเราโดยเหตุผล ของเราก็คือว่า วันฉีดวัคซีนเนี่ย เราอยู่กันของเราในคนที่เราจะไปด้วยกันอย่างน้อยเรารู้จักกันตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว
อืม
ก็รู้จักทีมงานเราทีมงานแล้วอย่างน้อยเราก็ในช่วงระหว่างฉีดยังไม่เสร็จเนี่ยเราก็ปฐมนิเทศอะไรของเราไปเรื่อยๆตัวนี้เราก็จะได้ประโยชน์
อ๋อ ครับ อืม
บางครั้งเราก็แจกกระเป๋าเดินทางแจกอะไรกันในวันนั้นเลยแต่ถ้าเราไปฉีดที่คลองเก้าเนี่ยคน 2,000 กว่าคนเนี่ย
มันปนกันมันหลายบริษัท
ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คนของผมจะไปอยู่ตรงไหนอะไรอะไรตรงไหนผมมองดูแล้วว่า
เออ
ไม่รู้ว่าผมไม่ชอบอ่ะมันจะยังไงก็แล้วแต่ผมก็จะกำหนดว่าเรายอมว่าเรามาเลี้ยงข้าวเองเรานู่นนี่เอง
ถ้าไปคลองเก้าเราไม่ต้องเลี้ยงข้าวใช่ไหมอาจารย์
อ่ะเขาดูแลอยู่
อา ครับ
มันก็ทุนไปเยอะนะทุนไปเยอะ
<chuckles> อืม
ค่าหมอค่าอะไรเราไม่ต้องแต่ว่าอันนี้เราด้วยกับเหตุผลของเรา เป็นส่วนตัวว่าเราอยากจะได้ใกล้ชิดกับคนของเราอย่างน้อยคนของเราที่จะเดินทางเนี่ยโดยเฉพาะคนมุสลิมเราเนี่ยบางคนไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลย
ครับ
บางคนครั้งแรกในชีวิตบางคนไปแล้วก็จริงอยู่แต่ก็ไปแบบตามๆกันไป
เออ อา
ผมก็เลยใช้แนวว่า เราต้องสร้างความสัมพันธ์ให้เราได้แน่นแฟ้นกันตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยอย่างน้อยเรามารู้จักกันผมอาจจะเอาทีมงานนักวิชาการของผมไปวันนั้นไปดูไปให้เขารู้จักเราก็รู้จักเขารู้จักกันคนเราพอได้รู้จักกันในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกัน
ครับ อืม ครับจำนวนเท่าไรอาจารย์ถึงเมื่อไรถึงอาจารย์
ปีนี้บริษัทนานะกรุ๊ปเราตามที่ลงทะเบียนไว้ถอนเข้าถอนออกนู่นนี่มันสบายมั่งอะไรมั่งตอนนี้ก็เหลืออยู่482คน
ที่จะไป
เนี่ยปีนี้
อุมเราะห์เนี่ย
ไม่ฮัด
ฮัจญ์นะ
ฮะ
ฮัจญ์นะอ๋อ
ฮัดฮะ 482คน
ครับอืม แล้ว
482คนเนี่ย ล่าสุดเนี่ยกรมเคยบอกว่าถ้าเกิด ชัดเจนแล้วเครื่องบินซาอุดีแอร์ไลน์ส่งมามันอาจจะโบบ้างอะไรเนี่ยเขาอาจจะเปิดออนไลน์เพิ่มไปได้อีกเขาอาจจะนะอันนี้ยังไม่ชัดเจน
อ๋อ ยังไม่อืมครับ
เราพูดให้ฟังได้แต่ว่ายังไม่เป็นเรื่อง
อืม
ประกาศชัดเจนเป็นทางการนะครับเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยของเราก็มีอยู่482เนี่ยก็ยังมึนอยู่กับเรื่อง ไม่ใช่ว่าปีนี้นะ เมื่อก่อนนี้เราอยากจะได้คนยิ่งแยะยิ่งดีนะ
ไปเยอะๆเยอะ <chuckles> แล้วก็ปีนี้ตอนนี้คิดว่าไม่ต้องเยอะเลย
ปีนี้ ยังมึนอยู่ว่าแต่แยะมาได้ค่าไอ้
แย่
แล้วเราก็ แล้วมันเป็นอย่างนี้อยู่ครับผู้กองเรียนกันตรงๆเลยผมมีอะไรผมชอบพูดตรงๆเมื่อตอนเริ่มรับสมัครในปี 2566 เนี่ยนะ
ครับ
ข้อแรกคือคนฮัจญีก็จะถามว่าแต่เขารู้แล้วว่าดานากรุ๊ปเนี่ยเราไปอยู่ดีไปอยู่โรงแรม5ดาวที่ผ่านๆมานะอะไรต่ออะไรเราก็ดูแลอะไรรู้
ครับ
ก็จะถามว่าดาน่าจะเก็บเท่าไหร่
อืม
ก็คนก็จะถามกันอยู่ในราคาเท่าไหร่อะไรกันจริงๆนะจริงๆเลยนะเราประกาศยังไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้ว่าค่าที่พักปีนี้มันจะเท่าไหร่
อืมอืมครับ
แต่ด้วยกับเขากระเซ้ากระซีกระเซ้ากระซีมา
เราก็ประมาณการ
เราไม่ประกาศก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์นู้นก็บอกแล้วเราเท่านั้น 250,000 260,000 อะไร เราก็ด้วยกับความที่คำนวณ ไว้ ไม่นึกว่ามัน
คิดว่า จะราคาจะสูงขึ้นไง
จะโลกแตกอย่างไอ้ค่าที่พักมันจะโลกแตกอย่างกับปีนี้เราก็บอกว่า แต่จริงๆผมก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะจริงๆแล้วถ้าผมจะขึ้นอย่างได้ผมบอกว่าโอเคอาจจะอยู่แถวแถวกับปีที่แล้วคือ 240,000
อืม
ผมพูดอย่างนี้มาตลอดอาจจะอยู่แถวตอนที่ถ้าไม่มีอะไรที่ มัน
เป็น
พรวดพลาดมาอย่างกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ย จากคะมีนาอาราฟาเนี่ย เท่าไหร่เอง เจ็ดเดี๋ยวนะ ค่ามีนาอาราฟามันกี่พันเอง
ครับ
ก็ขึ้นมาเป็น
อืม
ตั้งหลายหมื่นเงี้ยใช่ไหมฮะ มันก็พรวดพลาดขึ้นมาก็โอเคเราก็เลย ทีแรกเราประกาศไว้ว่า 180,000ก็เลยปีละขึ้นไป 240,000พอปีนี้อีกก็คนก็ถามว่า จะเก็บจะเก็บเท่าไหร่ตอนต้นปีนะผมว่าก็คงจะอยู่แถวแถวปีที่แล้วล่ะก็นั่นก็หมายว่า 240,000 คนก็ตั้งใจไว้แล้วใน 240,000 เนี่ย
นี่อาจารย์เราจะบอกว่าแม้แต่240,000นี่ก็ยังหวาดเสียวอยู่ไหมเนี่ยอาจารย์
โอ้โหนี่ <laughs>
<chuckles>
ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวไว้เอาบางทีอาจจะถ้ามันจำเป็นจริงๆก็อาจจะต้องเปิดห้องประชุมกันกับคนนยีของผมไอ้นั่นใหม่ละว่ามันจะยังไงแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์นะผมก็มีทางออกอยู่เหมือนกันคือการที่เราบอกไปแล้วแล้วก็เราจะไปเพิ่มเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริงเนี่ยผมไม่ค่อย
ก็ต้องรับ
ผมไม่อยากจะไปตีหน้าเศร้าเล่า
นะ <chuckles>
<laughs> อะไรอะไรก็ฟังแต่ว่าโอเคเดี๋ยวโอเค
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้มาตลอดไม่มีอยู่ปีนึงค่าเครื่องบินมันขึ้น
อืม
ผมก็ดูแล้วโอเคเรายังพออยู่ได้ไม่ได้ผมบอกผมเป็นบริษัทหนึ่งที่ผมประกาศชัดเจนว่าผมไม่ขึ้น เพราะว่า ผมก็พูดตอนนั้นว่าผมรู้แล้วยังไงก็ไม่ขาดทุนผมก็บอกว่าที่ไม่ขึ้นเนี่ยเกรงว่าผู้โดยสารเนี่ยคนฮัจญีเราเนี่ยจะบอกว่าอ๋อ ตอนแกพูดพอเครื่องบินขึ้นแล้วก็มาประกาศขอขึ้นไอ้ตอนแกได้กำไรกันไม่เห็นมาบอกเลยว่าจะได้กับอะไรเงี้ย
อืม ไม่ <chuckles>
ก็คือด้วยสัตว์จริงๆว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆบางทีเรามันก็มีความรู้สึกกัน เป็น ด้วยกับความรู้สึกที่มัน ไม่อยากจะให้เป็นคนเพราะเรานี่มันคือเรื่องของฮัจญ์ไงเราก็อยากจะทำอะไรให้มัน
อืม
ตรงๆทั้งที่บางครั้งก็จะ คือเลือดตัวเองก็ยอมอะไรเงี้ย
สาเหตุที่อาจารย์คาดการณ์ไว้เพราะว่าไปเช่าโรงแรมที่ใกล้ที่พักเกินไป
ฮะโรงแรมผมเนี่ยผู้กอง
โรงแรมที่ เหมือนกับฮิลตันเดิมอะไรเนี่ยใช่ไหม
ผมก็ยังอยู่ฮิลตันอยู่เนี่ยฮิลตันนี่ก็คือ
อืม
เดิมทีเราก็ชื่อฮิลตันแต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นมักกะโฮเทลแล้ว
อ๋อ
มักกะโฮเทลแล้วก็ มันก็จะใกล้เนื่องจากว่าเราเห็นว่ามันเป็นโรงแรม5ดาว
อืม
แล้วก็โรงแรมเนี้ยมันไม่สับสนเหมือนกับอยู่หอนาฬิกา
ครับ
ตึกหอนาฬิกาเนี่ยผู้กองรู้ไหมครับว่าโรงแรมเนี่ยล็อบบี้มันจะไปอยู่ชั้น11 คือจากชั้นพื้นดินแล้วเนี่ยถ้าจะขึ้นไปล็อบบี้เนี่ยก็ต้องลิฟต์ขึ้นไปอีกทีนะแล้วไปถึงลิฟต์แล้วก็ไปหาโรงแรมอีกว่าชั้นว่าของโรงแรมตัวเองอยู่ที่ไหนมันสับสนมากตรงนั้นแล้วบางโรงแรมเนี่ย
อืม ก็รีบอีก
ไปถึงล็อบบี้ของตัวเองแล้วเนี่ยเอาสมมติว่าห้องเบอร์นี้เบอร์นี้ลิฟต์ตัวนี้ห้องนี้ลิฟต์ตัวนี้มันจะสับสนบางทีต้องไปต่อลิฟต์อีกอะไรเงี้ย
อืม
โต๊ะผมแย่เลย
ตอนนี้ <chuckles> สร้างความให้กับ
ผมก็เลย
<chuckles>
โต๊ะก็
ผู้สูงวัยจะลำบากหน่อยอาจารย์
ลำบากมากผมก็เลยจะติดใจกับอยู่ไม่รู้ผมชอบนะผมจะชอบว่าให้อยู่เนี่ยที่ฮิลตันเนี่ยผมก็จะอยู่นี่มาตลอด
อืม ครับ
ก็ปีนี้ก็ฮิลตันแหละ
อ๋อ
แต่ว่า
ก็ติดก็นั่นเลยลานตะวับเลยนะติดก็
ก็ลงมาเนี่ยฮิลตันเนี่ยมันลงลิฟต์มาก็
ลงมาก็ ลานด้านหน้าของ
นั่นแหละก็เดินมาก็
อาคาร ฮารอมเลย
เดินไปก็ลงลานเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่สับสนนะมันไม่สับสน
ครับอา
ก็อินชาอัลลอฮ์ ก็ยังไงก็ ผมถือว่า ก็คงต้อง เอาเรื่องจริงมาพูดกันนะถ้ามันจะต้องมีอันที่จะต้องยังไงก็คงต้องพูดกัน
แล้วอาจารย์เพื่อนเพื่อน อ้าวแล้วเพื่อนบริษัทอื่นเขามีปัญหาอย่างงี้ไหมอาจารย์
มีก็อยู่คุยกันอยู่เนี่ย
นะครับ
อยู่คุยกัน
<chuckles> คุยกันว่า
อยู่คุย
จะว่าจะต้อง
จะเอายังไงกันดีเพราะว่ามันมีปัญหากันทุกคนแหละนอกเสียจากอย่างนี้ผู้กอง
ครับ
ตอนนี้มีหลายคนละเขาแก้ปัญหางี้เลย จากเดิมที่เราอยู่กันเขาเรียกอยู่กันในเขาเรียกมาร์กาซีเนี่ยอยู่ใน center เนี่ย center โรงแรม5ดาวเนี่ยเช่น ของผมก็จะฮิลตันนะครับ แล้วบางคนก็ฮิลตันสวีทบางคนก็หันมาทางหอนาฬิกามาทางเนี้ยคงที่อยู่ในแนวนี้เนี่ยราคาแพงหมด
อืม
มันก็จะมีบางคน โยนผ้าแล้ว
<chuckles>
ไปอยู่นู่นเลยไปอยู่ให้ไกลไปหน่อยเลยไม่ย้ายละอยู่แบบ
อืม
อยู่ไปเลยมีละมีหลายบริษัทละ
คำว่าโยนผ้าของอาจารย์นี่หมายถึงว่าเขาก็ต้องถอนจากที่เคยบอกว่าจะอยู่ใกล้
ก็นั่นแหละก็ไปอยู่ไกล
อืม
ราคาเท่าเดิม
ถ้าเดิมราคาก็ไม่ขึ้นแต่ไกลขึ้น ผู้ที่ไปทำก็โอ้โฮจะมีความรู้สึก
ก็จะมีละมีแล้วล่ะก็ได้เจอผมก็ไม่อยากจะบอกว่าใครบ้างอะไรเงี้ยแต่รู้แล้วว่าบางคนยอมละไปเอาโรงแรมประเภทนั้นละ
นะ เออ ก็ได้ไป <chuckles> แต่ว่าเดินไกลหน่อย
ผมเนี่ยยังคิดเลยถ้าผมไปอยู่ตรงนั้นผมสบายเลย
<chuckles> เออ
สบายอะไรมั้ยสบายเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรอะไรผมสบายเลยผมเก็บ
ต
240,000 แล้วไปอยู่นั่นผมสบายเลย
ตอนนี้ยังอยู่เนี่ยอยู่ในระหว่าง <chuckles>
มัน คงทำยากอ่ะมันคงลำบากอ่ะเราอยู่อย่างนี้แล้วแล้วก็เราก็บอกกับเขาแล้วว่าอยู่อย่างนี้เขาก็ไปแล้วก็หวังจะอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย อาจจะอย่างนี้ได้ผมมองดูนะ คือฮิลตันเนี่ยมันมีระดับของมันอยู่
ครับมีหลาย
เหมือนนั่งเครื่องบินนะผู้กองเหมือนนั่งเครื่องบินนะมี
มี
first มี business แล้วก็มี economy ถึงมักกะถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกัน
ครับ ใช่
แต่มันนั่งกันคนละที่
ลำเดียวกันนั่นนะลำเดียวกัน
อย่างเงี้ยมันอาจจะ
นี่ก็ชื่อโรงแรมเดียวกันนั่นแหละ
ดู โรงแรมเดียวกันอะไรเดียวกันอาจจะอยู่อีกคลาสหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องได้คุยกันตรงนั้นแต่ว่าอยู่ตรงนั้นก็ใกล้เหมือนกัน
อา <chuckles> ครับ อา
ก็ใกล้เหมือนกันอินชาอัลลอฮ์
เพราะด้วยความจำเป็นอาจจะต้องเนี่ยแหละ
ก็เดี๋ยว ก็
อาจจะต้องมา <chuckles>
ยังจะคุยกันอยู่ว่า
อืม
จะต้อง อะไรล่ะ จะต้องปรับกลยุทธ์ก็เรียนกันตรงๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ลำบากไม่อินชาอัลลอฮ์ไม่ลำบาก
ครับอืม
ก็จะอยู่ ในฮิลตันนี่แหละ
ครับ
5 ดาวเหมือนกันนะครับ
ครับคงจะได้เวลาละหมาดอิชานี่ยัง นะครับ ครับ เดี๋ยวเราคงจะพักกันสักครู่
แต่เดี๋ยวจะตอบว่าเดี๋ยวจะกำหนดผมจะมีอบรมอุมเราะห์วันที่ 4เดี๋ยวจะประกาศให้ชัดเจนแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องฉีดวัคซีน
เออ ได้ครับ อ่า พี่น้องที่จะไปทำอุมเราะห์กันนะ
ครับครับ
นั่นนะ ก็คงจะได้ความเคลื่อนไหวเดี๋ยวได้ทราบกันนะ
ครับครับครับ
หลังจากที่ได้ ฟังเสียงอาจารย์บอกเวลาละหมาดอิชาก่อนนะ
الله أكبر. الله أكبر.